ตอนนี้ โอ้โห เดือดแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่หน่อไม้ครับผม จริงๆถ้าใส่พร้อมเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวประมาณสักห้านาที อันนี้หน่อไม้เราต้มไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวประมาณอีกสักห้านาทีเราก็จะ ปรุงรสนะครับผม แต่เนื้อเนี่ยมันยังไม่ ยังไม่เปื่อยเท่าไหร่นะครับ อันนี้ไม่ได้หั่นนะครับ ผมก็ใส่ทั้งดุ้นเลย ทำคล้ายๆแบบ ต้มเล้งต้มเล้ง เดี๋ยวลองชิมน้ำดูนะครับ อืม อร่อยอร่อย โอเคครับผ่านไปห้านาที เดือดเรียบร้อย เราก็ทำการปรุงครับผม ผงนัวผงนัว น้ำปลา โอเคครับคน โอ้โห เนื้อน่าจะเปื่อยแล้วมั้งนี่ ไม่รู้ว่าเนื้อเปื่อยไหมนี่ ดู เปื่อยไหม เนื้อยังไม่ค่อยเปื่อยเท่าไหร่นะ ก็อาจจะ ก็อาจจะต้องต้มนานนิดหนึ่งนะครับ ไม่งั้นก็กินเฉพาะหน่อไม้ไปก่อน เพราะว่าตอนนี้หิวข้าวแล้ว อ่ะโอเคเอาถ้วยมา ตักใส่ถ้วยกันเลยครับผม กินหน่อไม้ไปก่อน เนื้อก็ค่อยกินวันหลัง เพราะมันยังไม่เปื่อย อันนี้ ถ้าจะกินตอนนี้จานมันเล็กไปนะดูดิ อ่ะโอเคครับผม วันนี้แกงหน่อไม้ ใส่กระดูกหมูแต่กระดูกหมูยังไม่เปื่อยนะครับโอเคครับก็ลองไปทำกินกันดูครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ